ยินดีต้อนรับสู่รายการ Chicken Gamie ครับ มาพบกับเรื่องเล่าและสาระน่าสนใจกันอีกเช่นเคยครับ กว่าจะมีคู่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ แม้แต่สัตว์ตัวเล็กๆ อย่างแมงป่อง ยังต้องรู้จักเปย์สาว มาดูตัวอย่างความพยายามหาคู่แบบแปลกๆของสัตว์โลกหลากสายพันธุ์กันครับ อาจจะมีบางคู่ที่เรายังไม่เห็นมาก่อนก็ได้ มาดูคู่แรกกัน จีบสำเร็จด้วยลีลาการเต้นครับ เราก็รู้กันดีอยู่ว่านกเป็นสัตว์ที่ขึ้นชื่อด้านการใช้สีขนสุดสดใสสีสันสวยงามของตัวผู้ที่มีไว้ดึงดูดเพศเมีย นอกจากนั้นแล้วยังมีท่าเต้นอันเร้าใจเพื่อดึงดูดเพศเมียให้สนใจเพื่อการจับคู่ผสมพันธุ์อีกด้วย ในสายพันธุ์นกที่มีสีขนสวยที่หาคู่ด้วยการเต้นอย่างนกปักษาสวรรค์ไก่ฟ้านกยูงนกบาวเวอร์ นอกจากสีขนที่สวยงามดึงดูดใจแล้วยังมีท่าเต้นสะกดใจคู่ของพวกมันอีกด้วย โดยเฉพาะพวกนกปักษาสวรรค์ พวกมันจะต้องมีลีลาเร้าใจด้วยจึงจะดึงดูดเพศเมียได้ ตัวอย่างที่น่าสนใจก็คือนกว่าสัตว์ปีกในวงไก่ฟ้าที่มีขนาดใหญ่ที่สุด มีสีน้ำตาลทั้งตัว พวกมันมีเอกลักษณ์โดดเด่นก็คือ ขนเส้นยาวตั้งแต่ปีกไปจนถึงหาง ที่ใช้กางออกแล้วก็เต้นระบำเพื่อดึงดูดเพศเมีย ลีลาของพวกมันนั้นสะกดนกเพศเมียได้อยู่หมัดจริงๆ และแม้แต่คนก็อดใจไม่ไหวด้วยเช่นกันครับ เมื่อเห็นลีลาร่ายรำสุดเร้าใจ หรือนกปักษาสวรรค์ Six Plumed Bird of Paradise Dance ด้วยสีลำตัวที่เป็นสีดำ Vantablack สีดำสนิทที่ดำที่สุดในโลก อันตัดกับแถบสีน้ำเงินเรืองแสงที่สวยงามได้อย่างน่าเหลือเชื่อ น่าแปลกจริงๆที่มีสีขนของตัวผู้แตกต่างจากตัวเมียอย่างสิ้นเชิง มาดูการจีบด้วยการให้ปะการังกันครับ ดอกไม้เป็นสัญลักษณ์แทนอะไรก็ได้หลายอย่างตั้งแต่การขอโทษขอบคุณและก็ความรัก โดยเฉพาะโลมาปากขวด เพศผู้มีพฤติกรรมคล้ายกับคน โดยโลมาตัวผู้นั้นจะใช้เวลาหลายชั่วโมงในการหาสาหร่ายกิ่งที่ยาวและสวยที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ เพื่อนำไปมอบให้กับตัวเมียที่ตัวเองชอบ แต่ก่อนที่จะมอบให้กับตัวเมียนั้น โลมาตัวผู้จะโยนกิ่งสาหร่ายไปมาด้วยครีบ หางและก็จมูกของมันเพื่อเป็นการโชว์ออฟ จากนั้นจึงค่อยมอบให้แก่ตัวเมีย และหากว่าตัวเมียประทับใจในการแสดงนั้น มันก็จะรับสาหร่ายนั้นมาเล่น แล้วก็จากนั้นจึงค่อยผสมพันธุ์กัน ในบางครั้งนะครับโลมาอาจจะใช้วิธีการลูบตัวสัมผัสกัน เพราะโลมาปากขวดชอบการถูตัวกันมาก ฝูงโลมาปากขวดเพศผู้จะว่ายน้ำแล้วก็พุ่งกระโจนขึ้นสู่ผิวน้ำสูงๆอย่างพร้อมเพรียงกัน พวกมันจะทำพฤติกรรมดังกล่าวนี้ซ้ำไปเรื่อยๆเพื่อดึงดูดความสนใจจาก เพศเมีย และก็หากวิธีนี้ยังใช้ไม่ได้ผลแล้วก็มันก็จะเปลี่ยนไปเป็นการแสดงโชว์พ่นน้ำออกจากช่องหายใจแทน โลมาเป็นสัตว์ที่ชอบการสัมผัสเอามากๆ ทั้งตัวเมียและก็ตัวผู้จะลูบคลำถูไถกันไปมา บางครั้งพวกมันอาจจะลูบเพื่อนในฝูงด้วยครีบ และก็ร่างกายส่วนอื่นๆเพื่อแสดงความสนใจ โลมานั้นฉลาดพอที่จะหาอะไรมาขัดตัวเวลาที่มันคันนะครับ โลมาจะใช้เวลาว่างในการขัดผิวตัวเอง ผิวของโลมานั้นจะเรียบเนียนกว่าสัตว์น้ำชนิดอื่น มันไม่ต้องรอให้พวกเพรียงหรือสัตว์อื่นๆมาทำความสะอาดตัวให้มันเหมือนกับสัตว์น้ำตัวอื่นๆ แต่มันจะขัดผิวของมันด้วยปะการัง ซึ่งถ้ามีแนวปะการังไหนเป็นที่นิยม จะสามารถเห็นโลมาเข้าคิวเพื่อขัดผิวกันเลยทีเดียว การมั่นหมายด้วยฉี่ อาจจะเป็นเรื่องปกติที่สัตว์จะใช้กลิ่นในการดึงดูดเพศตรงข้ามครับ อย่างสุนัขหรือแม้แต่ฮิปโปโปเตมัสก็ใช้กลิ่นเพื่อสร้างอาณาเขต และก็เพื่อล่อให้ตัวเมียสนใจ หรือกระทั่งคนก็ใช้น้ำหอมเพื่อโชว์ความแตกต่างเช่นกัน แล้วก็ยีราฟเองก็มีวิธีหาคู่ของมันด้วยการบอกรักตัวเมียด้วยกลิ่นฉี่เช่นกัน แต่จะเล่นใหญ่กว่านั้นก็คือยีราฟตัวผู้จะถูไถไปที่สะโพกแล้วก็อวัยวะเพศของยีราฟตัวเมีย และก็ถ้าหากตัวเมียเกิดสนใจขึ้นมามันก็จะปล่อยปัสสาวะหรือฉี่ใส่ตัวเมียนั่นเองครับ เพื่อให้ตัวผู้ดมกลิ่นแล้วก็รับรู้ว่ามันกำลังติดสัตว์อยู่ ธรรมชาติของยีราฟไม่เหมือนสัตว์อื่นที่มันสูงและก็คอยาว การที่มันทำอย่างนี้ก็เพื่อจะให้แน่ใจว่าอีกฝ่ายพร้อมด้วยเช่นกัน ในการผสมพันธุ์ยีราฟจะต้องยกขาหน้าขึ้นคร่อมตัวเมียแล้วก็ยืนด้วยสองขาหลังเป็นเวลาครู่ใหญ่ และหากมันทำเช่นนั้น แล้วก็ตัวเมียเกิดสะบัดหนี มันอาจจะล้มลงกับพื้นได้ ฉะนั้นแล้วการตรวจสอบว่าตัวเมียพร้อมผสมพันธุ์หรือไม่นั้นจึงปลอดภัยกว่า มาดูสัตว์น่ารักอย่างเพนกวินกันครับ เพนกวินนั้นจะมอบของมีค่าที่สุดให้คู่รัก สัตว์อย่างนกเพนกวินเองก็มีการจีบกันด้วยการมอบของขวัญเช่นกัน แต่อาจจะไม่ใช่ของมีค่าที่มีประกายเงางามหรือของหายากอะไรเลย หากแต่เป็นเพียงก้อนหินธรรมดาธรรมดาที่มีค่าในสายตาของพวกมัน และก้อนหินนั้นก็คือพยานรักที่แสดงให้ตัวเมียรู้ว่าตัวผู้พร้อมจะสร้างบ้าน มีหลักปักฐานมีฐานะ มีทรัพย์สิน เพราะก้อนหินนั้นก็คือรังของเจ้าตัวน้อยนั่นเอง เพนกวิน adellie และก็เพนกวิน gentoo เพนกวินสองชนิดนี้อาศัยอยู่ตามชายฝั่งที่เป็นโขดหิน ต่างจากเพนกวินในเขตขั้วโลก ในช่วงฤดูผสมพันธุ์ตัวผู้จะเฟ้นหาก้อนกรวดที่เนียนที่สุดสมบูรณ์แบบที่สุดอย่างกับหาแหวนเพชร เพื่อมอบเป็นของขวัญแทนใจให้กับคุณผู้หญิง หากเธอถูกอกถูกใจก็จะรับไว้และวางลงในรัง จากนั้นคู่รักเพนกวินจะช่วยกันสร้างเนินหินเล็กๆ เป็นวงกลมเพื่อเตรียมวางไข่ ถือเป็นการประกาศว่าทั้งสองพร้อมสร้างครอบครัวและอยู่กินร่วมกันไปตลอดชีวิต โดยคู่รักก็จะจำเสียงของกันและกันได้แม้ยืนอยู่ในฝูงหลายร้อยตัว คุณพ่อและคุณแม่เพนกวินจะทำเรื่องโรแมนติกและอบอุ่นใจให้กันอยู่เสมอๆ พวกมันจะสลับกันทำหน้าที่ฟักไข่แล้วก็หาอาหารและก็เลี้ยงลูก ขณะที่แม่บ้านเป็นฝ่ายไปหาอาหารพ่อบ้านก็สามารถให้นมลูกแทนได้ด้วยเช่นกัน โดยการผลิตอาหารผ่านหลอดอาหารที่ลำคอ ซึ่งอุดมไปด้วยสารอาหารและก็โปรตีนที่ไม่ต่างจากนมแม่ มาดูความรักในความมืดกันครับ Angler fish เป็นปลาประหลาดที่มีติ่งยื่นออกมาจากหัวมีแสงสว่างคล้ายดวงไฟ ซึ่งติ่งนี้ใช้ล่อเหยื่อที่อยู่ในที่มืดให้มาติดกับโดยไม่ต้องไปล่าเอง ทั้งนี้เพราะใต้มหาสมุทรสุดลึกนั้นไร้ซึ่งแสงแดด มืดมิดโดยสิ้นเชิง มันใช้แสงไฟเล็กๆนี้แหละครับ ล่อปลาเล็กๆที่หลงไฟให้เข้ามาใกล้และก็จับเป็นเหยื่อ นอกจากประโยชน์ในทางหากินแล้ว มันยังใช้ในการหาผู้ชายอีกด้วย โดยแสงสว่างจากติ่งที่หัวนี้ไม่ใช่แค่ไว้หาเหยื่อ แสงนี้ยังใช้ดึงดูดตัวผู้ให้มาเข้าใกล้ได้อีกด้วย ปลา Angler fish ขนาดใหญ่ที่เห็นก็คือตัวเมีย ส่วนตัวผู้นั้นจะตัวเล็กกว่าเยอะ ทั้งสองเพศมีขนาดและก็รูปลักษณ์ที่ต่างกันโดยสิ้นเชิง และเมื่อพบกันแล้วตัวผู้จะไม่ยอมให้ตัวเมียจากไปไหนอีกเลยครับ มันจะว่ายตรงเข้าไปหาแล้วก็ใช้ปากงับตัวเมียเอาไว้ เมื่อตัวเมียว่ายน้ำไปไหนมันจะติดสอยห้อยตามไปด้วยตลอดกาล ตัวผู้จะปล่อยเซลล์สืบพันธุ์เข้าสู่ร่างกายของตัวเมีย แล้วก็เมื่อเวลาผ่านไปร่างกายของมันจะหลอมรวมเข้ากันเป็นหนึ่งเดียวกับตัวเมียด้วย โดยในตัวเมียตัวหนึ่งสามารถมีปลาตัวผู้เกาะติดอยู่ได้มากถึงเจ็ดตัวด้วยกัน แต่หากว่าตัวเมียบังเอิญตายก่อนที่ตัวผู้จะตายนั้น เท่ากับว่าพวกมันก็จะตายไปด้วยกันเลยครับ ไว้พบกับสาระสนุกๆและก็เรื่องเล่าที่น่าสนใจได้ในรายการ Chicken Gamie หากใครชอบกดไลค์ใช่กดซับนะครับ สวัสดีครับ